ครับผมอันนี้คือวิธีการในการหุงข้าว
หุงข้าว แบบคนโบราณโบราณสมัยก่อนเขาไม่ได้มีเตาไฟฟ้าใช้เหมือนเรา
ใช่ครับ มัน
นี่ถ้าเราทันแสดงว่าเราเราไม่เราไม่เด็กแล้วนะ
จะเฮ้ย
ต้องยุคเออต้องยุคเก่าๆนี่ครับจานเปาผมไม่เป็นนะนี่ผมนี่มามามาขอวิธีเขา
อันนี้นี่มาจากบัวเชษมาหุงข้าวให้กินใช่ไหม
หุงข้าวครับ
สสกราวคอนเยิงกีทาเนี่ยดำบายเจ็ดตึ
อืม
เขาจะเขาจะเทน้ำออกช่วงนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีครับพี่น้องน่าสนใจมากวิธีนี้ แล้วข้าวหอมมากเวลาหุงแบบนี้มันจะหอมควันเตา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 อะไรนะ
เตาฟืน
เออเตาฟืนเตาถ่านมันจะหอมข้าวมันจะเป็นข้าวตังอ่ะ
อืม
อืม
ข้าวตังซี
ใบกรัง
บะเขมรบ้านผมใบกระดังกระด
อืม
ใบกระดัง
อรึง
ใช่
เนี่ยครับอันนี้อันนี้
ขวัญเข้าตา
เรากดอย่างนี้กดปุ๊บเนี่ย อันนี้มันแตกแล้วแตกแล้วแสดงว่าได้แล้วออกดื้อครับ
โอ้ อันนี้คือส่วนที่เข้มข้นที่สุด
ใช่ครับ นี่ครับมันนี้ครับ แล้วก็มาเคลียร์ไฟนะครับมันต้องไฟอ่อน มันนี้ครับแล้วก็
คลาสสิกคลาสสิกมากบอกเลยว่า
ครับผม
วิธีนี้เป็นวิธีที่คลาสสิกแล้วผม มันจะมีคือคน <coughs> คนคนเก่าคนแก่เวลาเขาหุงน่ะ ใครไม่เชื่อนะผมบอกให้เวลาเขาเวลาไปเจอแม่ครัวโบราณโบราณเขาจะหุงหุงแบบนี้นะถ้าป้าป้าผมก็ยังหุงแก
ใช่ ใช่
แกจะเป็นคนรับจ้างทำหุงข้าวเลยนะหุงข้าวตามงานนะหม้อใหญ่ๆแล้วหุงแบบนี้เลยแบบนี้เลยหอมมากครับเดี๋ยวรอดูครับว่าอาจารย์เปาจะใช้เวลาขนาดไหนครับ
อ๋อ งาน
ยิ่งไอ
นี่ครับ
ภาษาเขมรบายกระดัง
ชิมดู
ใบกระดังเลย
อืม พอดีเลยพี่บิ๊ก พี่บิ๊กชิมดูครับชิมข้าวดูหน่อยเรียกชิมข้าวแล้ว
อนุญาต
ครับผมอันนี้ทัพพีไหมทัพพีก็ห้ามกินนะ
ไม่เป็นไรครับ
บิ๊กไหน บิ๊กไหน
หอมมากพี่น้องโอ้เริ่มไปข้าวตังแล้วเนี่ย
เอาใส่นามสกุลเลยเด้อบางทีหันหันสองคนเลยนะ
นี่ หม้อหุงข้าวทำแบบนี้ไม่ได้นะครับหม้อหุงข้าวนะเพราะว่าเนี่ย
เนี่ยผมบอกเลยว่า หุงข้าวแบบเนี้ย อรรถรสของข้าวเนี่ยต่างกัน
หอม
ต่างกันแบบสองเท่าสามเท่าเลยความหอมของข้าวมันต่างกันเลยจริงๆลองไปทำกันดูนะครับเนี่ยอาจารย์เปานี่เก่งมากเลยหุงข้าวแบบนี้ได้ อันนี้ก็เราหุงข้าวอาจารย์เปาหุงข้าวกับหม้อสมัยก่อนเนี่ยผมจะเล่าเล่าความหลังนิดหนึ่ง
ครับ อ่า
สมัยก่อนการหุงข้าวกับ การหุงข้าวแบบนี้ หุงข้าวกับเตาฟืนเตาไฟแบบนี้คือสมัยก่อนนะเราไม่มีน้ำนมกินแล้วคนแก่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยคนโบราณโบราณพ่อแม่เราเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
เขาจะเอาน้ำข้าวเนี่ยให้เรากินเพื่อบำรุงบำรุงด้วย
ใช่ใช่ใช่
นี่แล้วเขาจะโรยเกลืออย่างนี้นี่น้ำข้าวนะครับนี่นี่เขาเรียกว่าน้ำซาวข้าวเนาะ
ใช่ครับ
น้ำซาวข้าว
แล้ว แล้ว คือต้องกินตอนเช้าเหมือนน้ำเต้าหู้อะไรเพราะว่า
เช้าเช้าใช่
เพราะว่ามันหากินยาก
มันจะมีคุณค่าไงเขามันจะมันจะกลั่นมาจาก ข้าวไงข้าวใหม่ๆหอมๆเนี่ย คนหน่อยเดี๋ยวผมจะกินกับอาจารย์เปาไปคนละนิดนะฮะ
อืม ครับผม
นี่รื้อฟื้นความหลังนะครับวันนี้แบบโอ้บรรยากาศอย่างนี้หนาวๆอย่างนี้เนาะจิบ
ไม่ใช่สาโทใช่ไหม
ไม่ใช่สาธุ <laughs> สาธุเออคล้ายๆ
เต้าหู้หรือเปล่า
แต่เหมือนสาโทนะพี่
แต่โทก็ทำจากข้าวนี่แหละครับอืม
เต้าหู้หรือเปล่า
เดี๋ยวมัน คิดถึงสมัยข้าวต้มใส่น้ำตาล
ใช่ใช่
ตอนเด็กเนาะตอนเด็กถ้าแม่ไม่ใส่น้ำตาลให้ก็นั่น
แซ่บ
โอ้ดื่มน้ำสาบาน
ร้อนไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นดื่มน้ำสาบานนึกในใจนะพี่บิ๊กอ่านใจ
นี่ร้อนไหมหรือว่า
น้ำสาดื่มดื่มน้ำสาบานว่าจะไม่มาเจอกันอีกบ่
ผมได้ไงเนี่ย งั้นผมไม่ดื่มนะ
ดื่มดื่มเลยครับเราเล่นกันอ่ะ หอม นี่ครับน้ำข้าว
คำแรกแบบภาพมันก็เห็นเลยตอนสมัยเด็กๆนะตอนที่แบบเอาเอาน้ำมันหมูมาทาขาแตกหรือว่าเอาเอาเปลือกกล้วยอ่ะไม่มีโลชั่นไงบ้านจน
อืมใช่สมัยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราเราจะมาหาทำคอนเทนต์
ครับผม
อะไรเก่าๆแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับกับเพจของจานเปาเขานะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เปาสายบันเทิงครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ที่ครับครับ
เสียงอ๋อ โอเคครับ
ทำไมต้องจับหู
ฮะ
มันจะหายบอก
มันร้อนหายหายหาย
อ๋อ
จะเปลี่ยนบินเพราะอย่างนี้แหละ
นี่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  โอ้มันไม่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วข้าวตังนี่นี่นี่
นี่ครับข้าวตังนี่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 
ขออนุญาตเปิดอ่าหน่อย
อ่าช้อนช้อน อ่าครับผม
อืม
ก็โรยเกลือนิดนึงนะ
นี่ ใช่โรยเกลือนี่นี่ข้าวตัง นี่สมัยก่อนพี่น้องนี่บรรยากาศ จานเปาเก่งจริงๆเลยหุงข้าวนี้ได้นี่โรยเกลือเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
โรยเกลือเอา
สุกแล้ว
โรยเกลือ
อืมพอพอดีเลยนะ
ข้าวตังข้าวตัง
ถ้าคนไม่เป็นนี่ไหม้เลยนะครับดำเลย
อู้ที่ถ้าคนคนสมัยที่ทันเรื่องราวแบบนี้นะเห็นคลิปนี้นะครับผมว่าคิดถึงในวัยอดีตมากมากเลยนะครับ นี่โรยเกลือแบบนี้นี่ข้าวตัง ซีบายกระดังกระดอรึง <laughs> ไปหาคำเปลวเองเนอะพี่น้องเนอะ
หรือบายกระดังกระดอรึง
อืมซีบายกระดังกระดอรึง <laughs> มันเป็นคำที่เขาโยกกันเล่นนะครับสมัยเก่านี่ข้าวตัง อืมหอม
โอเค
หอมจริงโอ้ไม่ได้กินนานจังตาจริง
เอาแต่บ้านผมเขาเขาว่าถ้าถ้าถ้ากินไอเนี้ยหนังจะเหนียว
ใส่หกจะมัน
อันนี้จริงๆนะ
เวลามันแล้วมันมันมันดูสวยอ่ะ
ใส่
ใส่มาสั้น
ใส่เหนียว
ไม่รู้ดิเขาบอกว่าอย่างนั้น แล้วเขาก็ไม่ให้แต่ว่าเด็กเด็กน้อยเขาเขาจะบอกว่าเขาจะบอกว่าถ้ากินแล้วมันจะมึนไม่ต้องกินคนแก่เขาหลอกไงเพราะมันเป็นของอร่อย
เหมือนบอกว่าอยากกินพวกตับอะไรนะจริงๆมันอร่อย
เออ ใช่เขาหลอกเด็ก